นี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำการลงทะเบียนข้อมูลในเว็บ Thaiinvention นะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่เว็บ Thaiinvention ดอท เน็ต นะครับ ก็จะลิงก์มาที่หน้าเว็บหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกตรง Member ครับนะฮะในหน้านี้ก็จะเป็นจะมีรายละเอียดนะครับสำหรับแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็มีคู่มือในการป้อนข้อมูลก็จะมีอยู่ในหน้าเว็บนี้นะครับ ผู้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดก็ควรที่จะอ่านข้อปฏิบัติเหล่านี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การล็อกอินนะครับการลงทะเบียนในเว็บ Thaiinvention นะครับ จะต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับ ภายในวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับ ซึ่งก็ทางอศจ.ได้มีหนังสือแจ้งมานะครับ การประกวดเนี่ยได้เลื่อนวันประกวดไปแล้ว แต่ว่าการลงทะเบียนเนี่ยก็ยังยึดกำหนดการเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ กดล็อกอินนะครับ คลิกไปที่ล็อกอิน ใส่อีเมล แล้วก็ password นะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับกำหนดการเนี่ยวันลงทะเบียนยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นวันที่ เจ็ด นะครับ เนื่องจากว่าเขากำหนดวันประกวดเป็นวันที่ สิบเอ็ด นะครับนะจะทำแก้ไขโครงการครับ คลิกที่จะทำแก้ไขโครงการ เริ่มจากการสร้างโครงงานนะครับ เลือกประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับ ว่าเราจะสมัครประเภทไหนนะครับ ชื่อผลงานสิ่งประดิษฐ์นะครับ อันนี้ผมสมมุติเข้าไปนะครับ เราสามารถเพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบได้นะครับนะโอเคครับ ชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาก็จะเข้ามาอยู่ใน list นี้นะครับ คลิกไปที่ชื่อชิ้นงานของเรา แล้วให้ทำการกรอกข้อมูลบทคัดย่อคุณลักษณะประโยชน์จุดเด่นเหล่านี้ลงไปนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็อาจจะ Copy มาจากในเล่มของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะลองกรอกตัวอย่างข้อมูลสมมุติเข้าไปนะครับโอเคครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยก็ทำการเซฟ แล้วหลังจากนั้นให้ทำการอัปโหลดรูปภาพชิ้นงานขึ้นไปนะครับ สองรูป โดยรูปภาพชิ้นงานจะต้องไม่ปรากฏผู้ประดิษฐ์อยู่ในรูปภาพนะครับ โอเคครับ ทำการอัปโหลดรูปภาพเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Save อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปป้อนชื่อผู้ประดิษฐ์นะครับ เพิ่มรายชื่อนักประดิษฐ์นะครับ สามารถที่จะเลือกจากชื่อที่เราเคยกรอกไว้แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดไม่มีชื่อที่เคยกรอกไว้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมีปุ่มให้สร้างชื่อเข้าไปใหม่นะครับ อ่าสมมุติอันนี้ชื่อนี้ไม่มีในฐานข้อมูลของเขา เราสามารถที่จะเพิ่มชื่อเข้าไปในระบบใหม่ได้นั่นเองนะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็ต้องกรอกหมายเลขบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อนะครับ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้ต้องกรอกให้ครบนะครับ นะ อ่า โอเคนะครับ ต่อไปครูที่ปรึกษานะครับ ก็เพิ่มรายชื่อครูที่ปรึกษานะฮะ ถ้าเกิดมีชื่อในฐานข้อมูลแล้ว ก็เลือกเพิ่มได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขโปรไฟล์ของเราได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Edit ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อเพิ่มรายชื่อครูที่ปรึกษาครบแล้วเนี่ย ต่อไปทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ ซึ่งระบบจะให้อัปโหลดไฟล์ สาม ไฟล์ขึ้นไปนะครับ ก็คือ วสสสอง วสสสาม แล้วก็ภาคผนวกนะครับ ในแต่ละไฟล์เนี่ยจะต้องเซฟเป็นนามสกุลจุด พี ดี เอฟ นะครับ และก็แต่ละไฟล์เนี่ยขนาดต้องไม่ใหญ่เกินนะครับ ประมาณ สามสิบ เมกเนี่ยครับ รู้สึกประมาณนี้นะครับ ต้องไม่ใหญ่เกินนี้ นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ถ้า ไม่อัปโหลดขึ้นไปเนี่ยนะ กรรมการจะถือว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ชิ้นงานชิ้นนั้นจะไม่ได้รับการตัดสินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็มีความสำคัญนะครับ จะต้องกรอก จะต้องอัปโหลดไฟล์ไปให้ครบนะครับ โอเคนะครับ ทำการอัปโหลดไฟล์นะครับ โอเคครับ เมื่ออัปโหลดไฟล์ครบเรียบร้อยนะครับ ก็มาที่พิมพ์แบบคุณลักษณะนะครับ กดปุ่มพิมพ์แบบคุณลักษณะนะครับ ก็จะได้ไฟล์คุณลักษณะนี้ออกมา ไฟล์นี้นะครับจะต้องปริ้นออกมา สาม ใบนะครับ เก็บไว้ในเล่มนะครับนะ แนบเก็บไว้ในเล่มในภาคผนวกนะครับ ในเล่มเอกสารที่จะส่งเนี่ย นะเล่มละหนึ่งแผ่นนะครับนะซึ่งเอกสารที่ต้องส่งต้องส่งสอง สองเล่มนะครับนะโดยใช้ปกสีขาวใช่ไหมครับ นะในวันประกวดนะครับ ส่วนแผ่นที่สามเนี่ยที่ปริ้นออกมาเนี่ยให้ปริ้นออกมาแล้วแยกส่งในวันประกวดหนึ่งแผ่น นะครับนะประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ ถ้ามี ข้อสงสัย เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ